โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 391 ในราคา 1,700 บาทครับทุกคนครับมาด้วยเลเวลนะครับนี่เลยครับนะ64ไลท์1,200 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับมีหัว RUOK แน่นอนครับตึงจัดๆเลยนะครับมาดูกันที่ตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นซีโร่โคโนไฮโดอโลกอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นกันบ้างครับหัวคงหัวขาวของเราครับนี่เลยนะครับครับหัวตาดงตาแดงหัวของเจนอสครับสุดเท่สุดแรงไม่นำกลับมาขายนะครับวัยรุ่นปลาคงปลาคาร์ฟอะไรต่างๆครบเซตนะครับทุกคนครับแล้วก็หัวนี่ครับสิทธิ์ขั้นทรงขั้นสูงอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนครับนี่เลยครับนะกามดงกามดำของเราครับนะนี่เลยครับตาดงตาแดงหมวก F สุดเท่สุดแรงสำหรับใครที่ตามหานะครับนะทุกคนครับมาเลยครับทุกคนครับนะบอกเลยว่าตึงๆแรงๆครับทุกคนครับหนวดคงหนวดขาวครับกามดงกามดำหัวกระตรงกระต่ายหัวหมานะครับนะแล้วก็หน้ากากดำครับใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อสำหรับใครที่ตามหาบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรแรงนะครับทุกคนครับนี่เลยครับนะแฟชั่นเขาเรียกว่าแฟชั่นสุดเซ็ตของเราครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อซีซั่นต่างๆครับทุกคนครับนี่ครับทุกคนครับเสื้อโกซีซั่น2 3 4ครับทุกคนครับเอาเรื่องเหมือนกันครับทุกคนนะบอกเลยว่านะครับนะมีเงินแบบพันล้านก็ย้อนกลับเวลาไม่ได้ครับทุกคนครับนะนอกจากว่าคุณสร้าง time machine เองนะครับ ครับสุดทรงสุดเซ็ตของเราก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับนะต่อไปดูที่แนวแฟชั่นเครื่องแต่งกายกันบ้างกางเกงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงของเจนอสครับบอกเลยว่าใส่แล้วเท่ครับกางเกงขาเดฟครับทุกคนแล้วก็กางเกงปีกนกสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับราคา 1,700 บาทครับทุกคนครับนี่เลยครับนะลงแฟชั่นลงทงรองเท้านะครับชุดเทควันโดอะไรต่างๆครับเหมือนนอนน้อยแต่ 100% ใช่ไหมทุกคนปะเห็นเขาใส่กันครับแล้วคิดตั้นจีนผลลูกแก้วอีก9ลูกครับพิมพ์เขียวอีกมากมายก็บัตรเป็นชื่ออีก2ใบซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อได้เลยครับบัตรเป็นชื่อก็ใบละ100แล้วทุกคนจริงๆนะครับนะไปดูที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับว่าตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนหัว UK ของเราครับนี่เลยมีแน่นอนครับนะหัวคาบุกงคาบุกิอะไรต่างๆครับหัวเอามงเอาหมวยนะครับชุดทรงชุดเซตอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนแฟชั่นหน้ากงหน้ากากอะไรต่างๆครับนะเซตซีซั่นนี้ไปเซตฮิปฮอปนะครับทุกคนครับก็มีเหมือนกันครับต่อไปดูกันที่แฟชั่นหน้ากากกันบ้างเซตเป็นลาเปโต้ครับแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับหลายคนเนี่ยตามหาใช่ปะนี่ครับใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อใส่แล้วแรงครับทุกคนครับไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับนะอันนี้ผมเห็นแบบว่าโคตรแรงนะครับทุกคนครับผมเห็น ID ไหนมีเนี่ยทุกคนโคตรสวยนะครับนะผ้าปิดปากของผู้หญิงครับผู้หญิงก็มีผ้าปิดปากเหมือนกันครับนี่เลยครับใส่แล้วไปหม้อหนุ่มหม้อสาวในโซนฟรีสไตล์ของเราก็ได้เหมือนกันครับนี่ครับใส่ไฮไลท์เนี่ยทุกคนนะบอกเลยว่าตึงๆแรงๆนะครับทุกคนครับนะเซตของ RUK เหลือแค่แว่นตา RUK ใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อครับใส่ไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับทุกคนครับนี่เลยนี่ครับนะบอกเลยนะครับว่านะครับเฮ้ย RUK บ่นี่เฮ้ยคนดังบ่นี่คนดังบ่นี่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับไปดูกันที่นะครับตัวละครกันบ้างครับทุกคนตัวละครคู่หูนะครับ วันนี้เน็ตของผมก็กลับมาดีปกติแล้วครับทุกคนสามารถเข้าเกมได้นะครับใช้เน็ตทีบอร์ดแบนได้เลยนะครับทุกคนครับนะบางทีเนี่ยถ้าผมเน็ตบางเน็ตเมื่อวานนี้นะครับทุกคนเข้าเน็ตนะครับถ้าวันพันช์แมนครับถ้าไม่ถ้าอบดิบดิบโตอบโดบโดบตีตึงดึมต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 ึมโอ้ท่าเยอะแยะมากมายกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับ backpack ซูซูรันครับหมุนได้ด้วยครับทุกคนครับนี่เลยครับยานพาหนะของเรานี่ครับนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนฟอร์สเคนบอร์ดครับร่มชูชีพของเราจิตตะวิญญาณนะครับภาพพื้นหลังก็ตามนี้ครับทุกคนนะบอกไว้ตึงๆแรงๆนะครับนี่เลยนี่ครับ โอ้โหนะครับวันนี้นะครับใช้แบบว่าใช้เน็ตทีบอร์ดแบนได้แล้วนะครับทุกคนครับเมื่อวานนี้นะครับนะตั้งต่อเน็ตมือถือโคตรช้ากว่าจะเข้าหน้าเกมได้นะครับ M4 ของเราสกอตซิงแซงครับ AK 2กระบอกครับ4กระบอกครับ M14 ครับทุกคนสกา เลเวล4ครับทุกคนสกาไททันด้วยนี่ครับนะกอซ่า SKS M249 ฟาร์มาร์ได้คน XM8 Evo สีเขียวครับ M60 ลั่น2ครับ N94 ลั่น2แล้วก็พีปืนพลาสมากัน MG ที่ UMP นะครับ MP5 VS MP40 Bunny Hipster ครับทุกคนครับ P90 นะ G15 แล้วก็ทอมสันครับ shotgun ของเราลูกซองโอ้โหเยอะแยะมากมายครับสเปซอีก3ก็บอกแล้วก็ M887 ถาวรครับทุกคนครับสไนเปอร์พิสตันคาเข้า8นะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนกระทะมาลีอีก5รูปแบบมีตัดอีก7นะครับไม้บอลอีก6คาตนะอีก2อันนี้เองครับมาฟิตของเรามาด้วยหมัดจริงจังที่ไม่นำกลับมาขายครับวันนี้เขาไม่ถือกันแล้วครับทุกคนคาตานะน่ะเขาใช้หมัดกันหมดแล้วทุกคนนะใส่หมัดแล้วมันเท่กว่าคาตานะอีกนะครับแล้วก็ M1 M79 Gatling ในราคา 1,700 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยโอเคครับพี่กับหน้าสินค้า 392 ในราคา 1,500 บาทเชื่อม Facebook นั่นเองครับมาด้วยเลเวล 55 ไลค์936ครับแรงแดงไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับนะต่อไปดูกันที่นี่ครับแฟชั่นตัวละครกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นโคโนซีโร่อโลกอะไรตัวอะไรต่างๆบุฟฟ่างเราก็มีเหมือนกันนะตัวละครหล่อเท่ๆเลยครับทุกคนครับแต่ภาพมาที่หัวโคงหัวขาวนี่ครับใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ใช่ไหมหน้านี่เนียนเชียวนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเซตของหูกระต่ายครับนะเซตศูนย์เมทาลาวดีครับทุกคนเซตแบบว่า10ขั้นสูงที่สูงๆอ่ะทุกคนดูดิเอาเรื่องเหมือนกันก็มีเหมือนกันแฟชั่นแว่นตรงแว่นตาครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะแว่นตาหนวดโคงหนวดขาวของเราก็มีเหมือนกันครับผ้าหน้ากากดำครับที่ใครหลายคนเนี่ยตามหาเข้ามาอีกครับทุกคน 1,500 บาทครับก็เซ็ตหน้ากากดำของผู้ชายก็มีเหมือนกันครับทุกคนมาดูชุดเซ็ตกันบ้างครับนะไม่ว่าจะเป็นชุดกางเกงพี่ตูนชุดเอชุดสุดเท่สุดแรงครับทุกคนแล้วก็เสื้อตัวนี้ครับนะบอกเลยว่าตึงๆแรงๆครับนะแล้วตอนนี้ด้วยนะครับ 1,000 เพชรเลยนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับแล้วก็แจ็คเก็ตนี่เลยนะครับนะเสื้อคอเต่าครับหลายคนเนี่ยใส่เป็นคู่รักกันนะครับก็ตามนี้ครับนะเห็นใส่เป็นคู่รักกันใช่ปะผู้หญิงก็หัวกับหัวหมาป่าผู้ชายก็หัวหมาป่าก็เหมือนกัน ผมเห็นบ่อยนะครับนะใส่เป็นคู่กันเลยครับนี่เลยนะครับ เป็นไงครับทุกคนครับนะเซตของเราครับกางเกงรองเท้าผ้าใบเลดไออะไรต่างๆครบเซตเลยครับกล่อง แพ็กเกจตัวละครครับทุกคนครับเยอะแยะมากมายยังไม่ได้เปิดเลยครับบัตรเพิ่มในอื่นๆนี้ครับคิดตันอีก1ลูกครับทุกคนครับเอาไปเปิดเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็เศษคิดตัน3ลูกแก้วอีก1ครับแล้วก็พิมพ์เขียวอีกมากมายเยอะแยะเลยนะครับทุกคนมาดูที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับนี่เลยครับของผู้หญิงก็ตึงๆแรงๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นหัวอายุโอปางอะไรต่างๆครับทุกคนครับนะหัวเมกาเกิลนี่เลยครับทุกคนครับเซตผู้หญิงก็สวยครับทุกคนครับผู้หญิงก็สวยเหมือนกันครับเอาเรื่องเหมือนกันนะผู้หญิงก็ซื้อไปได้ผู้ชายก็ซ้ายดีครับทุกคนครับนะตีนมงตีนหมีของเรามาแน่นอนครับนี่เลยนี่ครับทุกคนครับเห็นแค่หัวมาแล้วนะตีนหมีไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะครับนะเซตจราทรชนคนบนโลกของผู้หญิงครับทุกคนครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากซื้อไปนะครับนะผู้หญิงก็ซื้อได้ผู้ชายก็ซื้อดีครับทุกคนครับบอกเลยอันตีนหมีเห็นแวบๆนะครับทุกคนครับนะรองเท้าผ้าบงผ้าใบอะไรต่างๆครับครบเซตเลยครับทุกคนครับนี่ครับตีนหมีมาที่เรียบร้อยครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆครับทุกคนครับใส่ไปหม้อสาวใส่เป็นคู่รักกันเนี่ยได้แน่นอนครับมาดูคอลเลกชันคู่หูกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับนกเพนกวินอะไรต่างๆมีแน่นอนครับไปดูคอลเลกชันท่าทางครับทุกคนท่าโปรยเงินท่าอบดีบดีบโตอบดูบดูบดู ดึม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 อีกแล้วครับทุกคนครับท่า Showtime ครับนะท่าที่ถูกๆแต่ว่าโคตรเท่โคตรแรงว่าสั้นนะกอบบ้าเกมยานพาหนะของเราแอร์บอร์ดสุดเท่ครับทุกคนครับล่มชูชีพครับซูเปอร์สตาร์นะครับนี่เลยครับใน Heroic ซีซั่น5ครับอ่ะ อ๋อซีซั่น5 4v4 ครับนะไม่รู้ว่ามัน re-rank วันไหนครับทุกคนครับถ้าใคร re-rank วันไหนแล้วบอกด้วยนะครับจะได้เก็บ rank นะครับนะนี่เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น M4 Scorching Sand ครับ AK M14 สกาคิวปิดเลิฟลั่น2ครับทุกคนครับ SKS M249 ครับฟาร์มาร์ครับ XM8 773 วันเอาดิเล่นยังไงก็ไม่หมดครับทุกคนเล่นเบื่อแล้วยังมาขายต่อ XM8 Evo สีเขียวครับ M60 N94 แล้วก็ Woodpecker ครับทุกคนครับบอกเลยว่าปักปักยิงหัวที่ดีมากครับ UMP MP5 VS นะครับ MP40 4ก็บอก MP0 Mechanical ก็มีเหมือนกัน P90 ครับหรือ shotgun ของเราลูกซอง Evo สีเขียวครับสปงสเปซแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับใครอยากหา Rapper Underworld แล้วก็ซองที่แท็กบอกเลยว่าครบเคสครับทุกคนครับอยากใช้ตัวไหนเลือกซ้ายเลยนะครับแล้วก็สไนเปอร์ pistol ตามนี้ครับทุกคนครับมี Desert Eagle ตัวนี้ด้วยแม่นยำมากครับยิงหัวทีโป้งครับสาย11เนี่ยไม่ถูกใจแน่นอนครับทุกคนคาตานะด้วยนะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับฟิตของเรานะครับระเบิดมืออีก11รูปแบบ ice wall อีก7อันครับเป็นไงสวยๆงามๆเลย ice wall ครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับในราคา 1,500 บาททักเพจมาได้เลยนะครับเปิดหน้ามาอย่างเท่ๆกับราชสินค้า393ในราคา 3,500 บาทครับทุกคนครับนี่เลยครับเชื่อม Facebook แน่นอนครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลเวล55ไลท์1,300สิทธิ์ขั้นสูงก็เหลืองเตอร์ครับมีหัว UK แน่นอนครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างกล้ามทองมาแน่นอนครับสำหรับใครที่พลาดกล้ามทองนะครับสุ่มไม่ทัน 3,500 บาทเองครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครเท่ๆแรงๆเลยครับทุกคนครับตัวบูฟ่าเลยครับนะตัวละครเท่สุดหล่อของเราครับนี่ครับทุกคนครับนะกล้ามทองของเราแมสเก็บทรงนิดนึงครับดูแค่หัวครับหัวพี่ตรงพี่ตูนครับมีแน่นอนครับหัววัยรุ่นนี่ครับปลาคาร์ฟ CR7 ครับก็มีเหมือนกันครับทุกคนหล่อๆเท่ๆเลยครับหัว GM แล้วก็หมวก F ของเราไม่พลาดแน่นอนครับนะ3,500ครบเซตครับทุกคนครับคาบุกงคาบุกิครับทุกคนครับแมสเก็บทรงนิดนึงเขาเรื่องเหมือนกันครับนะโอ้โหดีนิดตึงครับหนวดโค้งหนวดขาวแล้วก็นี่เลยครับทุกคนมาดูแฟชั่นหน้ากากครับตาดำตาแดงของเราก็มีเหมือนกันครับแล้วก็ชุดทรงชุดเซ็ตครับทุกคนแค่ใส่กล้ามทองเนี่ยทุกคนนะไม่บอกเลยว่าไม่ต้องถอดครับทุกคนผมใส่แต่กล้ามทองอย่างเดียวผมไม่ถอดนะครับตั้งแต่ผมได้กล้ามทองมาผมสุ่มไปในประมาณโอ้โหหมดไปประมาณ 1,500 บาทครับทุกคนครับนะแค่กล้ามทองอย่างเดียว ID ผมเนี่ยหมดไป 1,500 บาทครับทุกคนมาดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับใส่ให้ลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น CR7 กางเกงอาทิตย์วลาครับทุกคนครับนะสุดตรงสุดตอนไซตามะก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับเห็นบ้าเห็นบาวันใส่พันทุกคนบ้านี่เลยนี่ครับทุกคนครับกางเกงปีกนกครับทุกคนครับนี่ครับนะนี่ยังไม่มีหน้ากากครับนะบอกเลยโคตรเท่โคตรแรงโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 3,500 บาทครับสุดเท่ๆตึงๆครับทุกคนนะกางเกงใส่ให้ลงไฮไลท์เนี่ยนี่เลยครับทุกคนครับมาดูกันกล่องกันบ้างบัตรเพิ่มอื่นครับดิจิตัล3ลูกแก้วอีก6ลูกครับทุกคนอื่นนี่มากมายครับตัวเอาไปแลกได้เลยนะครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างกับภาพพี่เคลลี่เลยเลยกันครับนะหัว UK ตึงๆเลยครับทุกคนครับนี่ครับชุดเซ็ตของ UK ใช่ปะนะครับไอเห็น UK ใส่แบบนี้โอเคครับทุกคนนะเพราะนี่นะผมหาที่หัวนี่ครับหัวเป็นซูเมยฟางอะไรต่างๆสกาเลตเฟรมครับทุกคนครับนะซูเมยฟางมันเป็นไงทุกคนนะหนวดโค้งหนวดขาวอะไรต่างๆผมหาที่หัวนี่แหละทุกคนจริงๆนะครับผมซื้อ ID มาในราคา 35,000ผมหาที่หัวนี่แหละหัว UK กับแว่นตาอันเดียวนะครับนะครับ ตามนี้เลยครับทุกคนครับสำหรับใครที่อยากฝากขายก็สามารถทักเพจบุ๊กมาได้เลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับทุกคนชุดทรงชุดเซ็ตของผู้หญิงนะครับก็ตามนี้นะยังไม่ได้ดูจะจากกันใช่ปะชุดทรงเซ็ตของผู้หญิงก็นี่เลยครับทุกคนครับนะก็ดูที่หัวของผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่นี่เลยครับมีประมาณนี้เลยนะครับไปดูที่ชุดเซ็ตของผู้หญิงครับนี่เลยครับมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับมันจะเป็นหมาเป็นที่นกฟินิกอะไรต่างๆครบเซตครับต่อไปคอลเลกชันท่าทางกันบ้างว่าจะเป็นท่าสกาเมกาโลดอนครับทุกคนครับชักการ์ดครับบอกเลยว่าแค่ท่าสกาเนี่ยทุกคนนะบอกเลย ทุกคนอัพสกาเต็มทุกคนนี่ครับท่าทางท่าไก่ครับถ้าคุณอัพสกาเต็มเนี่ยทุกคนบอกเลยก็ 6,000 แล้วทุกคนเอามาขาย 3,500 ขาดทุนยับเยินครับหมัดไฟไซตามะท่าดันพงดันพื้นท่าไก่ของเราก็มีเหมือนกันครับนะกระเป๋าสะพายกล่องดวงใจนี่ครับนี่เลยนะครับยานพาหนะนี่ครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงครับแบ็คคราฟล่มชูชีพนะครับวันทูทีนะครับโอ้ไม่ใช่วันทูคอแบ็คคราฟครับทุกคนครับนี่เลยครับคอมบ้าแฟตแบนเนอร์ครับทุกคนจริงๆนะครับนะขาดทุนยับเยินแล้วเนี่ยเห็นปะแค่เนี่ยครับรหัสเหมือนได้ฟรีอ่ะทุกคนแค่เยอะแยะมากมายครับทุกคนครับ M4 มาดู skin ปืนอย่าร้องว้าวครับแค่ skin ปืนก็คุ้มค่านะครับ M4 AK มังกร41วันเล่น41วันเล่นเสร็จเอายังเอามาขายต่อยังได้เลยนะครับทุกคนใส่กาเมกาโลดอนเลเวล7ครับทุกคนกอซ่า SKS M249 Famas XM8 SVD เป็นไง SVD มีแต่ skin ปืนเท่ๆแรงๆครับทุกคนครับนะ AN94 ปืนพลาสมากันครับดูที่ UMP 2บอก MP5 VS MP40 นี่ครับเลเวล4ด้วยนะครับนะเอาไปอัพอีกทุกคนอีก3เลเวลโอ้โคตรตึงโคตรเท่โคตรแรงครับทุกคนครับนะ skin ปืน EVO เนี่ยจะเยอะขนาดไหนครับทุกคนดูดิโอ้โหไม่ว่าจะเป็นนะครับลูกซองครับทุกคนสปงสเปซแล้วก็ลูกซองไซตามะที่ไม่กลับนำมาขายครับทุกคนครับนี่เลยครับพิสตันของเรานะครับมาลีอีก6รูปแบบมีดหัวตัด7นี่ครับไม้บอล5คาตานะอีก4ครับทุกคนครับอีก2เองครับฟิตมาด้วยหมัดจริงจังครับทุกคนครับแล้วก็นี่ครับทุกคนระเบิดมือไอวอลอีก8รูปแบบเยอะแยะมากมายไอวอลงูเหลือมก็มีครับทุกคนที่ไม่นำกลับมาขายแล้วก็มาด้วย M79 ในราคา 3,500 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับ ID โอ้ยครับอยู่กับรหัสสินค้า 394 นี่ครับในราคา 3,000 บาทถ้วนนั่นเองครับทุกคนครับมาด้วยเลเวลนะครับ73ไลท์7,001ครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับครบเซตเลยนะครับทุกคนครับแรงดงแรงแดงแน่นอนครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นกันบ้างครับทุกคนครับตัวละครตึงๆแรงๆเลยครับทุกคนครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นโคโนอโลไคโตะอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะไปตัดภาพที่เคลลี่เลยกันครับไม่ใช่ครับโคโน่ครับ 3,300 ครับโอ้ 3,000 ถ้วนครับทุกคนครับนี่เลยครับมีแรงดงแรงแดงอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับหัวบาวง bar1ครับทุกคนครับนะหัวโค้งหัวขาวของเราก็มาแน่นอนครับเสื้อไบโอนิค่าอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนแฟชั่นหน้ากากครับนะสิทธิ์ขั้นสูงอะไรต่างๆมีแน่นอนครับนะสิทธิ์ขั้นสูงเห็นหัวอายุโอเคป่ะแล้วก็ผ้าปิดปากสีดำครับไปดูกันที่แฟชั่นตากันบ้างครับนี่เลยครับทุนชุดเซตของเราครับนะมันจะเป็นซีซั่น1ซีซั่น2ครับซีซั่น2 3 4ครับโอ้ดินะครับเสื้อซีซั่น4แล้วอีกซีซั่น3ซีซั่น4ครับนะโอ้โหแล้วก็เสื้อเลเวล70ครับในราคา ทุกคนขอบอกว่าราคาเท่าไหร่นะ 3,000 บาทครับทุกคนเกือบจะลืมเลยครับนี่ครับทุกคนครับเสื้อแจ็คเก็ต Redline อะไรต่างๆครับเสื้อแบ็คโอนิก้าอะไรต่างๆอุ้ยซีซั่น5โอ้โคตรตึงโคตรแรงครับทุกคนครับบอกเลยว่าเสื้อแรงแดงทุกซีซั่นจริงๆครับทุกคนครับนะราคา 3,000 บาทนั่นเองครับต่อไปดูที่นี่ครับแฟชั่นกันบ้างครับนี่เลยครับตึงๆแรงๆเลยนี่ครับไปนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นสายไฮลงไฮไลท์อะไรต่างๆครบเซตครับบอกเลยว่า 3,000 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้นะครับทุกคนครับนะชุดเซตของเราก็ตามนี้ครับกล่องนี้ครับนี่เลยครับบัตรเพิ่มอื่นอีกมากมายครับนะที่ตั้ง43ลูกแก้วอีก9ลูกครับทุกคนครับเยอะแยะมากมายครับทุกคนมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนแต่ภาพที่โมโคเลยแล้วกันครับทุกคนครับนะว่าจะเป็นเซต Scarlet Flame อะไรต่างๆครับทุกคนครับหัวนี่เลยครับทุกคนครับนะหัวอายุคงอายุโอเคอะไรต่างๆมีแน่นอนครับไปดูที่แฟชั่นหน้ากากของเรากันบ้างครับทุกคนครับ Scarlet Flame อะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับนะนี่เลยครับสายแล้วสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนครับผ้าปิดปงปิดปากก็มีเหมือนกันครับไปดูแฟชั่นหน้ากากของเราครับตาดำตาแดงครับทุกคนครับนะแฟชั่นตัวตลกนะใช่ปะสีขั้นสูงขั้นนี้เป็นตัวตลกใช่ปะทุกคนชุดเซ็ตเห็นปะทุกคนนะจะใส่ชุดแบบนี้ก็ได้ครับทุกคนครับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ครับทุกคนเอาดิเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนเอาดินะครับแจ็คเก็ตโกโลยอของผู้หญิงก็มีเหมือนกันครับแบบนี้ก็ได้ครับนะบอกเลยว่าตึงๆแรงๆเลยนะครับนี่เลยนะครับบอกเลยว่า โคตรแรงครับทุกคน 3,000 บาทนะครับได้เสื้อแรงแดงมีหรือเปล่าหาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับนะส่วนอื่นๆทุกคนนะไปเก็บเล็กเก็บน้อยได้เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนะครับนะกางเกงปะตงปะโต้อะไรต่างๆครบเซตครับชุดเซตของผู้หญิงก็มีตามนี้ครับทุกคนนำมาดูกันที่คู่หูตัวละครกันบ้าง เดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกอะไรต่างๆครับครบเซตเลยนะครับทุกคนครับคอลเลกชันท่าทางของเราว่าจะเป็นท่าไม้ท่าบัมมี่แดนท่ากัปตันบุญญาท่าปาดคอท่านี่ครับวิดพื้นของเราครับนะบอกเลยว่า นี่ครับเป็นผู้เล่นในตำนานแน่นอนครับตั้งแต่ชมพู่กล่องดวงใจของไข่ไซตามะยานพาหนะแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงครับร่มชูชีพร่ม AS สุดวันซีดอะไรต่างๆครับนะแล้วก็ตาของเราครับภาพพื้นหลังเยอะแยะมากมายครับไม่ว่ากระเบื้องส้นสูงกระเบื้อง rainbow อะไรต่างๆเยอะเยอะเยอะโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็นี่เลยครับทุกคน bunny hipster อะไรต่างๆครับนะอีสเตอร์ใช่ป่ะทุกคนโอ้เยอะแยะครับทุกคนครับนะฮีโรอีกซีซั่น3ซีซั่น4นะครับนะแฟตแบนเนอร์ฮีโรอีกซีซั่น3ซีซั่น4ครับทุกคนดูดินะครับแล้วก็ตามนี้ครับนะภาพพื้นหลังของเราแล้วก็ตาก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนดูอาวุธปืนกันบ้างว่าจะถึงจะอะไรแค่ไหนครับ M4 Scorching Sand ครับ AK มังกร AK Unicorn ครับตัว skin ปืนก็หนาๆแน่นๆเลยครับทุกคนครับนะแค่สกา AK อะไรต่างๆเขาครบค่าแล้วครับทุกคนจริงๆนะครับแค่ก็คุ้มค่าคุ้มราคากับค่ารหัสแล้วทุกคนนี่มีนำซ้ำอีกชุดอีกเยอะแยะมากมายครับทุกคน XM8 ครับ M60 N94 ครับทุกคนมาดูจีนบ้างอยู่ที่ UMP MP5 VS MP40 ครับนี่เลยครับ P90 ครับ25 Thompson shotgun ของเราลูกซองไฟรายการสเปซอีก4กระบอกนะครับก็นี่ครับ M1887 อีก2วันนี้ทุกคนครับไปเล่นกันได้เลยครับทุกคน2วันนำมาขายต่อยังได้เลยครับสไนเปอร์นะครับคา98 B M28B ครับเป็นของเราครับมาลีนี่เลยครับกระทะนักคงนักแข่งครับมีดหัวตัดอีก8ครับทุกคนครับไม้บอลนะครับคนคาตนะไฟด้วยนะครับทุกคนคาตนะด้วยโอ้เยอะแยะมากมายครับฟินของเราไม่ได้หมัดจริงจังครับแล้วเบิดมืออีก20รูปแบบเฮ้ยระเบิดมืออะไรเนี่ยทุกคนกระต่ายแล้วทุกคนยังไม่เจอเลยครับแล้วก็ iWall อีก4รูปแบบอาเธอร์ของเรามาได้ M79 Getting ในราคา 3,000 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาเลยนะครับโอเคครับยอดว่าสินค้า 395 ในราคา 1,500 บาทครับทุกคนมาด้วยเลเวล61ไลท์1585ครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้มีหัว UK ถือว่าใช้ได้ครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างตัวละครของเราครับทุกคนครับซีโร่โคโน่อโลกอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับมาดูกันที่แฟชั่นกันบ้างครับทุกคนเซตคอบบ้าครับทุกคนครับชุดในตำนานครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนเป็นไงครับในราคา 1,500 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาอสูรเมธาราวดีครับทุกคนครับแล้วก็เซตอิปสเตอร์อะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับนะหลายคนเนี่ยเห็นปะอุ้ยทุกคนดูดิทุกคนแฟชั่นเซตนี้มาจากไหนวะทุกคนดูดินะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับนะเซตนี้เลยครับทุกคนตาดงตาแดงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หัวไบโอเรนเจอร์อะไรต่างๆครับทุกคนครับหัวกาโอเรนเจอร์ใช่ปะทุกคนนะไม่รู้เหมือนกันครับนะเห็นตัวละครตอนเด็กๆครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้ครับชุดเซตอะไรต่างๆโอ้ยเยอะแยะมากมายครับทุกคนครับนะมาลงมายาลาบครับแล้วก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับบาวังบาวันครับเป็นไงนะครับอุ้ยโคตรเท่โคตรแรงครับเอาไปผสมนะครับทุกคนครับเกม Free Fire เป็นเกมแต่งตัวครับใส่แล้วเท่ใส่แล้วหล่อใส่แล้วหล่อครับทุกคนนะกางเกงคอบบ้าครับทุกคนครับนะเซ็ตคอบบ้าใช่ปะสำหรับใครที่ตามหาเซ็ตคอบบ้านะทุกคนมา 1,500 บาทครับมาเอาได้เลยครับทุกคนครับนี่เลยครับแล้วรองเท้าผ้าบงผ้าใบเลดไออะไรต่างๆครบเซตนะครับทุกคนครับนะสุดเซตของเราครับบัตรเพิ่มอื่นครับทุกคนครับนี่เลยครับคิตตัน87ลูกแก้วอีก2ลูกพิมพ์เขียวอีกมากมายครับไปดูที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับทุกคนดูดิใส่แล้วมันเท่จริงๆนะครับทุกคนครับนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหัวอายุคงอายุเคของเราครับทุกคนครับมีแน่นอนครับทุกคนชุดเซตของเราครับนะเซตเป็นระประตูอะไรต่างๆครับหนอดโค้งหนอดขาวครับนี่เลยนะครับนะเป็นไงนะครับตึงๆแล้วอ่ะ แค่มีชุดในตำนานเนี่ยทุกคนชุดในตำนานกว่าจะสุ่มออกนะบางคนหมดเป็นหมื่นเพชรยังไม่ออกเลยนะครับแต่นี่ครับทุกคนครับเขานำกลับมาขายแค่ 1,500 บาทครับทุกคนครับมาซื้อกันได้เลยครับ คู่ของตัวละครครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเลเวล7เลเวลอะไรต่างๆนกฟินิกมาเพนดี้มีเพนด้าอะไรต่างๆคอลเลกชันท่าทางครับท่าของเราครับนี่ครับทุกคนครับนะตึ๊บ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 เอาบดีบดีประตูอะไรต่างๆเหยาะเหยาะเหยาะนี่ครับทุกคนกระเป๋าสะพายครับ กล่องดวงใจครับทุกคนครับยานพาหนะนะครับทุกคนครับนะแอร์บรอดครับนี่เลยครับครับบ้าร่มชูชีพครับทุกคนภาพพื้นหลังนี่เลยครับป้ายแบตเบนเนอร์ก็มีเหมือนกันครับนี่ครับนะเป็นไงใส่ให้เลยครับนะเท่ๆแรงๆครับทุกคนไม่ต้องไปรอครับนะเอาเพื่อนเรามีเอฟเฟกต์ขนาดนี้ครับทุกคนมันต้องเท่ต้องแรงแล้วคนตาของเราก็ตามนี้ครับทุกคนมาดูคอลเลกชันปืนกันบ้างโอ้ยปืนในคน M4 ของเราครับ AK มังกร AK Unicorn ครับ M14 สกาคิวปิดเลิฟเป็นไงลั่นทรงลั่น2 damage ด้วยนะครับทุกคน M249 ฟาร์มาทุกคน XM8 Evo ลั่น2อะไรต่างๆครับ M8 มังกร M60 ลั่น2ครับ N94 ครับ SMG อยู่ที่ UMP MP5 V MP40 สีแดง Mechanical ของเราก็มีเหมือนกันครับ P90 3กระบอก shotgun ของเรามาด้วย M18 M14 ครับทุกคนสเปซของเราสไนเปอร์ครับทุกคนคาย98พิสตันของเราก็ตามนี้ครับมารีกระทะ8รูปแบบมีกระทะ6รูปแบบครับกระทะแตงโมกระทะนักแข่งด้วยนะครับนะไม่ตัดอีก6ครับทุกคนไม่บอลอีก4คาตานะไฟอีก2ครับฟีดของเรามาด้วยนี่เลยครับทุกคนครับนะนี่เลยครับระเบิดมือ11รูปแบบแล้วก็ไอวอลนะครับงูเหลือมครับไม่นำกลับมาขายแล้วก็ อื่นๆอีกมาด้วย M79 นั่นเองครับทุกคนในราคา 1,500 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับมีกำลังสินค้า 396 ในราคา 3,000 บาทถ้วนนั่นเองครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล 67 ไลท์ 3680ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับทุกคนตึงๆแรงๆเลยครับท่าทางไอเทมเยอะแยะมากมายครับทุกคนมาดูกันที่ตัวละครของเราครับสกายเลอร์ตัวละครใหม่ของเราครับสุดเท่สุดแรงก็มาเหมือนกันครับทุกคนครับนี่เลยครับตัวละครเลนแร่ใช่ปะคนมาดูแฟชั่นกันบ้างครับทุกคนว่าชุดเซ็ตในตำนานครับ 3,000 บาทครับทุกคนครับนี่เลยครับมันจะเป็นหัวโค้งหัวขาวครับใส่ชุดเซ็ตในตำนานครับเสื้อออร์แกนิกครับหัวออร์แกนิกของเราครับทุกคนหัวตาดงตาแดงหัวพี่ตรงพี่ตูนครับทุกคนครับนี่เลยครับก็มีเหมือนกันครับแล้วก็เซตนี้ครับทุกคนครับเซตตามนี้ก็มีเหมือนกันโอเรื่องเหมือนกันครับทุกคนครับของใหม่ของแรงมีแน่นอนครับบอกเลยว่าใครที่พลาดใครที่ไม่ทันครับทุกคนครับมาดู ID นี้ครับทุกคนครับนะเอาไปตัดสินใจกันได้เลยครับทุกคนงานเซต EVO ของเราก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับมันจะเป็นตาดงตาแดงนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับทุกคนเสื้อเซตคอบบ้าเสื้อน้ำแข็งของเราครับที่บ้านไม่นำกลับมาขายครับออร์แกนิกแย่ครับนะชุดพี่ตรงพี่ตูนเสื้อขาวครับทุกคนครับชุดทรงชุดเซตอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะชุดทรงชุดส้มอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับนี่เลยนี่ครับ ต่อไปนะครับดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างครับทุกคนแฟชั่นของกางเกงนะครับทุกคนครับนะเซตพี่ตรงพี่ตูนครับนี่เลยครับเป็นไงนะครับ นะกางเกงบุรุษปริศนาครับคอบบ้านะครับนี่เลยครับรองเท้าผ้าใบเลดไอครับใส่กับรองเท้าผ้าใบเลดไอผมว่าเข้านะครับทุกคนกางเกงพี่ตูนจริงๆนะจริงๆเกงขาวครับนะชุดไททันพิภพครับนี่เลยครับทุกคนเอาไงล่ะนะครับนี่เลยครับทุกคนครับไททันพิภพก็มาเหมือนกันครับสามารถ <laughs> ผมสุ่มในถ้ำไปนะครับหมดไปตั้งเยอะครับทุกคนยังไม่ออกเลยครับผมขี้เกียจสุ่มแล้วทุกคนนะแพ็กเกจอีกตัวละครอีกยืนนี้มากมายครับทุกคนครับยังไม่ได้เปิดเลยไปเปิดเองเลยครับคอลเลคชันท่านี้ครับคนอื่นเนี่ยคิดมาที่ตั้นอีก3ลูกลูกแก้วอีก25ลูกแล้วก็นี่ครับเศษกีตันนะครับบัตรเปลี่ยนชื่ออีก1ใบครับโอ้ทุกคนพูดผิดพูดถูกแล้วทุกคนครับเอาเรื่องเหมือนกันครับไปดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะอะไรแค่ไหนครับนี่เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเซตผมปะตะปะตะปะตะปะเตนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับทุกคนครับหัวกระตงกระต่ายหัวหมีหัวหมูเลยครับแล้วก็นี่เลยครับทุกคนสกายเมคครับหัวสีขาวครับที่หลายคนตามหาครับนะหัวมงหัวหมีของเราก็มีเหมือนกันเซตเป็นลาปะโตโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนโอ้ไอดีนี้คุ้มนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าปืน EVO มีทุกอันครับไม่ว่าจะเป็นสกา AK นะครับนะ MP40 ครับนะเหลือแค่อัพเลเวลเต็มครับทุกคนครับนี่เลยครับนะแฟชั่นเสื้อของเราชุดเซ็ตกางเกงครับรองเท้าครับทุกคนหัวหมีหัวหมูอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับน่าจะมีแค่หัวนะครับทุกคนครับนะเพราะว่าไม่เห็นนะครับน่าจะมีแค่หัวนะครับต่อไปนะครับดูกันที่นี่ครับนี่ชุดเซตตัวละครครับกล่องของเราครับทุกคนแพ็กเกจอื่นๆนี่ดูแล้วนะครับทุกคนมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับคู่หูตัวละครคู่หูของเราไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์ครับทุกคนลิงบาบูนอะไรต่างๆมีแน่นอนครับคอลเลกชันท่าทาง นี่ครับทุกคนครับท่าทางเยอะแยะมากมายครับทุกคนครับท่านี้ครับที่ว่าหมดไป 2,000 กว่าเพชรครับทุกคนครับบอกเลยว่าขนาดผมยังไม่กล้าสุ่มครับทุกคนมันสวยนะแต่ว่าผมไม่กล้าสุ่มครับแต่ว่ามันจนหมดเขตครับทุกคนครับเดี๋ยวให้เจมเอากลับมาขาย199แล้วกันครับนะแอร์วอร์ดสุดเท่สุดแรงคอบบ้านะครับทุกคนลมชูชีพครับภาพพื้นหลังของเราคอบบ้าแฟนแบนเนอร์อะไรต่างๆมีแน่นอนครับนี่เลยครับทุกคนภาพพื้นหลังครับรูปภาพของเราก็นี่ครับทุกคนครับตาของเรานี่เลยนะครับมาดูกันผู้ปืนกันบ้าง วุธปืนนี้ครับทุกคนครับปืน EVO เนี่ยมีแน่นอนครับทุกคนครับนี่เลยครับ M4 Scorching Sand ครับ AK มังกรเลเวล4ครับทุกคนเอาไปอัพนะครับแล้วก็ AK มังกรขาวอีก42วันครับเล่นยังไงก็ไม่เบื่อเล่นเล่นจนเบื่อก็ยังไม่หมดครับสกาเลเวล4อีกแล้วครับทุกคนแล้วก็สกาไททันของเราครับนะกอซ่าครับ SKS M249 ฟาร์มาสครับ SVD XM8 M60 ครับ AN94 ปืนพัสมกันแล้วก็ EUG 2 กระบอกครับดู MG กันบ้าง UMP 7 กระบอก MP5 EVS MP40 นี่เลยครับทุกคนครับเลเวล3ครับบอกเลยว่าปืน EVO เห็นปะมีทุกอันครับปืนอัพเวลอ่ะทุกคนนะนี่เลยครับสปงสเปซครับอีก7กระบอกเยอะมากครับ N18 7ถาวรสเนปงสเนเปอร์ของเราคาเข้า8พิสตันอัพมารีนี่เลยครับทุกคนครับนามารี6ครับมิโนตัดอีก6ครับไปบอล3แล้วก็อีก1ครับทุกคนครับฟิตของเรามาด้วยหมัดคอบบ้าแล้วก็หมัดนี้ครับทุกคนเลือกซ้ายกันเลยครับทุกคนครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับไอวอลอีก4ครับบอกเลยว่า ID นี้ถ้าคนซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยครับในราคา 3,000 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาเลยนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 397ในราคา800 บาทเชื่อม Facebook นั่นเองครับมาด้วยเลเวล64ไลท์1878สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับเป็น ID ที่เล่นขยันเล่นมากครับแต่ไม่ได้เติมสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองครับไปดูกันที่ตัวละครกันบ้างครับเดอะคิลลี่ซีบิพายโตอโลกอะไรต่างๆครบเซตเลยครับตัวละครหลักของเราพร้อมเล่นเลยครับมันจะเป็นหัวโค้งหัวขาวครับนี่เลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ ID หลักร้อยนะครับไม่ถึงพันครับ800 บาทของเรานั่นเองครับดูแฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับทุกคนครับนะนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวมงหัวหมาครับแล้วก็แฟชั่นหน้ากากเครื่อง paint หน้าครับทุกคนครับนะเสื้อเจ๊ปูกล้ามลูกบวชครับสำหรับใครอยากใส่ถอดทรงถอดเสื้อกล้ามดำของเราก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับทุกคนครับนะบางคนเนี่ยเห็นบางคนยังใส่นะครับคนบางคนดังๆยังใส่เสื้อเจ๊ปูกล้ามลูกบวชเห็นปะเพราะว่านะครับเขาก็มีมันก็สวยนะครับแต่ละเสื้อถอดเสื้อนะไม่ว่าจะสวยกล้ามดำกล้ามฟ้าสวยคนละแบบครับทุกคนครับอื่นคิดตันอีก50ลูกแก้วอีก3ลูกครับทุกคนครับแล้วก็อื่นอีกมากมายมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับดูที่เคลลี่สวิปเลยกันครับทุกคนครับนะหัวของเราครับก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับนี่เลยนะครับไปดูแฟชั่นหน้ากากกันบ้างซิตาเปลาปะตงปะโต้อะไรต่างๆครับทุกคนครับนะเป็นไงนะครับตึงๆแรงๆครับทุกคนครับมาดูกันที่ชุดเซ็ตครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่านะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปปั้นต่อนะครับนะ ID สำรองหรือว่า ID ที่แบบนะครับ ID ยิงไก่ ID ไก่อะไรต่างๆ ก็สามารถซื้อได้ครับทุกคนครับนะเอาเป็น ID สำรอง ID หัวคงหัวแค้นอะไรต่างๆ ก็ดูที่คอลเลกชันท่าทางกัน คู่หูตัวละครกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์หมาเพนดี้มีแพนด้าอะไรต่างๆครบเซตคอลเลกชันท่าทางครับท่าไก่ครับทุกคนครับนะเนี่ยเลยครับทุกคนสำหรับใครอยากได้ท่าไก่ครับ ก็มีเหมือนกันครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับทุกคนครับกล่องดวงใจครับนี่ครับแอดตรงท้าชนบอกเลยกล่องดวงใจตรงนี้ทุกคนบอกเลยว่าเป็นกล่องดวงใจที่แบบ <laughs> ที่แรอะครับทุกคนไม่นำกลับมาขายครับทุกคนจริงๆของแอดตรงที่เขาแจกตั้งแต่นานๆแล้วครับทุกคนครับนะนี่ครับภาพของเราครับนะซีซั่นเอโลฮิกซีซั่นอะไรต่างๆรูปภาพก็ตามนี้เลยครับ A B C Z ครับแล้วก็ตาคอเบอร์แฟตแบนเนอร์อะไรต่างๆ M4 สกอตซิงแซงครับ AK เป็นไง M4 ลั่นทรงลั่น2ครับทุกคนครับนะแต่ว่า skin ปืนสุดจัดจริงๆครับทุกคนนะครับ800 บาท M14 ครับสกายคิวปิดเลิฟนะครับก่อสร้างของเราครับ SKS M249 ฟาร์มาร์ททุกคนครับ XM ปง M8 M60 AN94 ครับหรือ SMG น้ำบ้างครับอยู่ที่ UMP MP5 ครับ VS MP40 แล้วก็ P90 ครับสการของเราลูกซองไฟอะไรกันลูกซอง EVO สีเขียวสกายไลน์อะไรต่างๆเยอะแยะสเปซอีก3กระบอกในปงสไนเปอร์สีเหลืองทองครับทุกคนพิสตันของเราก็ตามนี้มาลีนี่เลยครับกระทะถือน้าล็อบบี้สุดเทสสุไลมิตัดเสียงไม้เบสบอลแล้วก็คณะไฟครับคณะหิมะครับทุกคนระเบิดมืออีก10รูปแบบครับไอโฟนอีก2อันแล้วก็อาร์เธอร์มันมาได้ M79 ในราคา800 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอ้ยครับพี่กับหน้าสินค้า398ในราคา 1,100 บาทครับมาด้วยเลเวลนะครับ64ไลค์3,000ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี่ครับไลค์เยอะแยะมากมายมาดูที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเคนลี่โคโนอโลคฮายาโตะอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนครับคอลเลกชันท่าทางของเราครับไม่ว่าจะเป็นหัวตรงหัวตายครับตาดงตาแดงของเราครับนี่เลยครับนะเซตตึงๆแรงๆเลยครับทุกคนครับไปดูกันที่นะครับตามนี้ครับดูที่หัวนะครับดูอะไรก็ช่างดูที่หัวครับมาดูกันที่แฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผ้าปิดปงปิดปากตามนี้ครับสิทธิ์ขั้นสูงของเราครับที่เท่แรงครับหมวดโทนโนขาวแอสตันบีดครับทุกคนครับก็มีเหมือนกันครับนะไม่ว่าจะเป็นนี่ครับผ้าปิดปงปิดปากของเราครับทุกคนครับเยอะแยะมากมายบุรุษปริศนาครับตาดงตาแดงของเรามีเหมือนกันครับบุรุษเสื้อถอดเสื้อเจ๊ปูกล้ามลูกบอลอะไรต่างๆครับเซ็ตซูซี่ของเราครับนี่เลยครับทุกคนเป็นไงครับทุกคนเซ็ตฤาษีอะไรต่างๆครับเซ็ตฤาษีแฟชั่นนะก็ตามนี้ครับสุดทรงสุดเอสุดเอซุงเอสุดอะไรต่างๆสุดเท่สุดแลนะครับทุกคนครับนี่ครับเสื้อคอตรงคอเต่าครับใส่เป็นคู่รักกันได้เลยนะครับในราคา 1,100 บาทครับดูกันที่นะครับนะตามนี้ครับแฟชั่นกางเกงครับรองเท้าก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับทุกคนครับดูกันที่ชุดเซตกันบ้างชุดสางครับทุกคนครับนะแพ็กเกจอื่นๆครับบัตรเพิ่มอื่นๆอีกมากมายคิดตั้ง44ลูกแก้วอีก2ลูกครับอื่นอีกเยอะแยะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างตัวละครของเราเนี่ยแต่ภาพที่คิลลี่ของผู้หญิงเลยนะครับทุกคนครับในตัวละครของผู้หญิงก็ตึงๆแรงๆครับไม่ว่าจะเป็นหัวคาบุกิครับนะเห็นปะเขาบอกว่าเป็นเมียคาบุกิใช่ปะทุกคนครับแล้วก็ตามนี้ครับชุดแฟชั่นครับทุกคนเซต APELAPATO อะไรต่างๆครับนะเว้นตรงเว้นตาหนวดโค้งหนวดขาวก็มีครับทุกคนครับมาดูไปที่เสื้อผ้ากันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับต่อไปนะครับทุกคนครับโอ้ยไรมุนก้นผมมาทุกคนนะคันตูดจังเลยนะครับนะอยากเกาอยู่ตรงนี้ได้แค่ขมิบครับทุกคน นะครับนะตามนี้เลยนะครับทุกคนครับแฟชั่นชุดเซ็ตของเราก็นี่เลยนะครับต่อไปดูกันที่เขาเรียกว่าคู่หูตัวละครกันบ้างว่าจะตึงจะอะไรแค่ไหนนกฟินนุงฟินิกอะไรต่างๆหมาเพนดี้หมีแพนด้าครบเซตคอลเลกชันท่าทางท่าไก่ครับนะนี่เลยครับ แล้วใครอยากได้ท่าไก่ไปเต้นในโซนฟรีสไตล์นะครับนะใคร act ใส่เราเนี่ยเต้นท่าไก่ใส่มันเลยครับทุกคนจริงๆนะพวกในโซนฟรีสไตล์มันชอบมีคนไป act ท่า act นั่น act นี่ act ของนี่นะเราเต้นท่าไก่ใส่มันเลยทำไมอ่ะอยากเต้นอ่ะ นะครับเข้าห้องอื่นก็เต้นท่าไก่ใส่มันครับยิงตายก็เต้นท่าไก่ครับนะเลยท่าไก่เนี่ยมัน อะไรต่างๆนะครับทุกคนนะ มันแบบว่าเจ็บใจจริงๆอ่ะเชิญมันเดี๋ยวเขาจะเชิญไปด่านะอย่าไปเต้นท่าไก่ใส่เขานะครับทุกคนดูอาวุธกันปืนกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหน M4 ของเราครับนี่เลยครับลั่น2ลั่น2 AK ลั่น2ครับ M14 สกาคิวปิดเลิฟครับทุกคนครับเป็นไงลั่น2แล้วก็สกาไททันครับกอซ่า SKS M249 ฟาร์มาร์ XM8 ครับ M60 AN94 ครับ SMG กันบ้างอยู่ที่ UMP MP5 V SMP40 เป็นไงนะครับทุกคนครับตึงๆแรงๆเลยครับทุกคนครับคอบบ้าครับ P90 ครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้ครับดู shotgun ลูกซอง shotgun ครับทุกคนสเปซแล้วก็นี่เลยครับ7วันครับเล่นอีก7วันแล้วก็นำมาขายต่อยังได้เลยนะครับทุกคนครับพิตันคา98นะครับตามนี้เลยครับทุกคนมารี4มารีอีก4อันนะครับมีหัวตัดอีก7ครับมาให้บอลอีก3แล้วก็คาตานะครับทุกคนครับถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแรงครับทุกคนระเบิดมืออีก8รูปแบบไอวอลอีก2ครับทุกคนอาร์เธอร์ของเรามาด้วยหน้าไม้แล้วก็ M79 ต่างๆครับทุกคนครับในราคา 1,100 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาเลยนะครับ